ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์ 3 ครามเคมีค่ะ ไม่ทราบลายค่ะ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ไม่ยากค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมมีสิทธิ์ซื้อน้ำยาซักผ้าไหมโปรตีน โดยได้คนละ 1 ขวดเท่านั้น คุณผู้ชมจะซื้อ 2 ผืนก็ได้แค่คนละขวด เพราะว่าไกด์แพทนำมาให้แค่ 10 ขวดนะคะ เป็นการตอบแทนแฟนคลับที่นะคะ โดยราคานี้ 1,777 บาทเนี่ย เป็นเดือนวันเกิด เดือนเกิดไกด์แพทนะคะ จึงจัดโปรให้พิเศษแฟนคลับนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำยาเย็บริม ลองนำไปซักเองดูนะคะ สำหรับตัวนี้คือไปซักเสร็จแล้วก็ตากหมาดแล้วก็นำมารีดแบบหมาดๆแล้วก็พักไว้ 10 นาที แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะสำหรับผ้าไหมเบอร์ 3 นี้นะคะ สวยงาม ทุกผืนสวยทุกผืนจ้า ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์ 4 จ้า ผลิตภัณฑ์ซักผ้าไหมคุณผู้ชมสามารถซื้อในราคา 50 บาท จากปกติเขาขายในเพจกัน 139 บาท แต่ไกด์แพทให้ FC ทุกท่านได้ซื้อในราคาพิเศษที่ไกด์แพทได้ซื้อเหมามานะคะ 10 ขวดเท่านั้น ได้เฉพาะคนได้คนละขวดนะคะ ถึงคุณผู้ชมจะซื้อ 2 ผืนก็ได้แค่คนละขวด ส่งฟรีใน 1,777 บาท แล้วก็ซื้อน้ำยาซักโปรตีนใหม่เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมก็ได้ไปคนละ 1 ขวดในราคา 50 บาทแน่ซื้อผ่านเพจ 139 บาท แต่ไกด์แพทไม่ขายค่ะ ตอบแทนแฟนคลับที่เข้ามาชมในช่องนี้ ได้ไปทุกคนแต่จำกัดแค่ 10 ขวดเท่านั้นนำไปซักเองค่ะ โดยไม่ต้องปรับผ้านุ่มสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ใช้เสร็จแล้วก็ตากหมาดแล้วก็รีดหมาด แล้วก็พักไว้ 10 นาทีก็เก็บไว้ในตู้ใช้ได้เลยสำหรับเบอร์ 4 ผืนนี้ไม่ทราบลายเช่นเดียวกันจ้า ถ้าชอบก็ F ไปจ้า ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์ 5สำหรับผ้าไหมเลียนแบบครามเคมีนะคะ 3 ตะกอ นี่ค่ะนพเก้าล้อมโคมค่ะสำหรับผืนนี้เป็นเบอร์ 5 สนใจทักมาได้ 1777 นะคะ เดือนเกิดไกด์แพทไกด์แพทขอจัดโปรในราคานี้นะคะ ถึงวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม ใครเห็นใครได้ ทักมานะคะ ส่งฟรี และที่สำคัญซื้อผลิตภัณฑ์ซักผ้าไหมนี้ในราคา 50 บาทเท่านั้นจากปกติเขาขายกัน 139 ไกด์แพทจัดตอบแทนแฟนคลับค่ะ ใครช้าจะไม่ทันเพราะว่ามี 10 ขวดเท่านั้นนะจ๊ะ